เพราะรักมันทำร้ายผมเลยต้องย้ายมาขายรถ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆรักมันรันทดช่วยกันมาซื้อรถประชดรักนะครับกราบสวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama2ครับคลิปนี้นะผมเรียกว่าสิ้นสุดของการรอคอยกันสักทีหลังจากที่กระแสถามหากันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมกับสุดยอดรถสายเดินทางคลาส 650 cc จากค่ายคาวาซากิคันนี้นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าคันนี้ของแต่งให้มาไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับรายละเอียดเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มครับ
ร้าน SaleBike Rama2จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือ 2 สภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม
กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถครับผมที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับผมซึ่งวันนี้นะครับยังเจอกับผมกันอีกเช่นเคยครับผมกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับผมคลิปนี้ครับผมอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปว่าวันนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับผมหลังจากที่กระแสถามหาเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมหลายคนเรียกร้องกันเข้ามา และยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับผมเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับต้องเอามารีวิวกันแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลยครับผม Kawasaki Versys 650 ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผมคันที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้บอกได้เลยว่ามาไม่ธรรมดาครับของแต่งมาครบๆนะครับพร้อมขี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวโช้คแท้ท่อแท้ให้มาครบๆและที่สำคัญตัวนี้นะครับยางหน้าหลังใหม่ๆเอาไปนะครับผมวันแรกออกทริปกันได้เลยนะครับผมรายละเอียดตัวรถนะครับเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเราเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับผมแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมรู้สึกชอบใจและถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราชาว SaleBike Rama2 ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมช่วยกันกด Subscribe นะครับผมและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถเจ้าคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันดีกว่าครับผมไปกันเลย เช่นเคยนะครับก่อนที่ผมนะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับรถทุกคันครับผมที่เราลงขายและเปิดจำหน่ายนะครับต้องขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2016 ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาเพียงแค่ 159,000 บาทครับผมกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวเพียงแค่ 29,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 3,884 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 3,420 บาทครับผมค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษครับฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ 29,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับทราบรับฟังรับชมนะครับในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมสามารถทักเข้ามานะครับหรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับสายนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูที่เลขไมล์ตัวรถกันนิดนึงขออนุญาตเปิดกุญแจครับผมในส่วนของเลขไมล์ตัวรถเจ้าคันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 26,000 กิโลครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผมและระบบไฟตัวนี้จบติดครบสมบูรณ์ทุกจุดครับทางร้านเรานะครับผมเช็คและ service ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนอกจากนี้ครับผมเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 นะครับโฉมในส่วนของตัวปี 2016 ตัวนี้นะครับจะยังไม่มีในส่วนของตัวไฟบอกตำแหน่งเกียร์มาให้นะครับผมแต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้ปัญหานี้ตัดทิ้งได้เลยครับเพราะเจ้าคันนี้นะครับติดตั้งเข้ามานะครับในส่วนของตัวชุดไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับตัวนี้ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนอกจากนี้นะครับยังติดตั้งมาในส่วนตัวอุปกรณ์เสริมครับเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับผมสำหรับชาร์จแบตนะครับผมนอกจากนี้ยังมีในส่วนตัววัดโวลต์มาให้อีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้ครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวชุดสีสันของตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนของสีสันของตัวรถเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าให้มาสวยงามครับตัวรถนะครับสีดำเดิมโรงงานตรงเล่มทุกจุดนะครับไล่มาเลยนะครับตั้งแต่ในส่วนตัวชุดบังโคลนหน้ากากด้านหน้าแฟริงด้านข้างนะครับรวมถึงในส่วนตัวชุดถังตัวนี้นะครับให้มาเดิมโรงงานทุกจุดสีสวยใสนะครับตำหนินะครับมีเพียงแค่รอยหินดีดและรอยขนแมวเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักตัวนี้ไม่มีมาแน่นอนครับผม
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนตัวชุดสีสันของตัวรถนะครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวชุดยางหน้าหลังกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าเป็นหัวใจหลักอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับการเดินทางครับผมในส่วนตัวยางเจ้าคันนี้ให้มานะครับผมเป็นยาง Conti ตรงรุ่นตรงสเปคสำหรับ Versys 650 โดยเฉพาะตัวยางหน้าหลังคันนี้นะครับใหม่ๆนะครับผมพร้อมใช้งานพร้อมลุยทริปใช้กันยาวๆได้เลยครับผมนอกจากในส่วนตัวชุดยางใหม่หน้าหลังแล้วนะครับมาดูในส่วนตัวชุดระบบเบรกกันบ้างดีกว่าครับในส่วนระบบเบรกนะครับเจ้าคันนี้ให้มาแบบระบบเบรกแบบ ABS นะครับตัวนี้ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์นะครับตัวจานดิสสวยผ้าเบรกเหลือนะครับตัวปั๊มเบรกตัวนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยใช้งานยาวๆสาดทริปกันได้เลยนะครับผมไล่มาดูในส่วนตัวชุดของแต่งกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้นะครับของแต่งต่างๆของตัวรถจัดหนักจัดเต็มแบบที่บอกไว้หรือเปล่านะครับมาเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกนะครับในส่วนตัวชุดด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับชิลหน้าแต่งขนาดใหญ่สี smoke นะครับตัวนี้ของ Power Moto ตรงรุ่นสำหรับ Versys นะครับผมนอกจากตัวชิลแล้วเจ้าคันนี้ยังติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของตัวชุดบาร์ยึดอุปกรณ์ด้านหน้าตัวนี้ที่ให้มานะครับของ ADV นะครับตรงรุ่นสำหรับ Versys อีกเช่นกันนะครับผมนอกจากนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับเจ้าตัว Kawasaki Versys โฉมนี้นะครับตัวชิลหน้าสามารถปรับได้ด้วยนะครับผมในส่วนของตัววิธีการปรับชิลหน้านะครับผมให้ทุกท่านนะครับมาปรับในส่วนตัวหมุนปรับด้านหน้าตัวล็อกชิลตัวนี้นะครับให้หมุนปลดล็อกไปทางซ้ายนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผมเมื่อคลายล็อกแล้วสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับตามความเหมาะสมตามการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยเมื่อเราปรับตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ขันล็อกกลับเข้าไปแบบนี้นะครับนี่คือการปรับตั้งชิวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่มาดูในส่วนของตัวชุดของแต่งอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับถัดจากชิวหน้ามานะครับมาดูในส่วนตัวชุดการ์ดแฮนด์กันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับการ์ดแฮนด์ที่ให้มานะครับเป็นวัสดุงาน ABS นะครับเสริมโครงเหล็กด้านในเข้ามานะครับให้แข็งแรงมากขึ้นตัวการ์ดแฮนด์นะครับผมตัวนี้ให้มาขนาดใหญ่กันมือนะครับผมได้เต็มระบบกันเลยทีเดียวครับผมป้องกันหินกระเด็นโดนมือนะครับเวลาที่ออกทริปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าขาดกันไปไม่ได้แน่นอนสำหรับรถสายเดินทางนะครับในส่วนของตัวชุด crash bar ครับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าให้มาพิเศษมากๆชุด crash bar นะครับให้มาเป็นชุด full ขนาดใหญ่ครับทั้งชุดบนและชุดล่างนะครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ Versys โดยเฉพาะตัว crash bar ยึดเข้ากับตัวรถแข็งแรงนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมมาดูในส่วนของตัวชุดประกับกันบ้างดีกว่าครับประกับตัวนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ safety ในส่วนของอุปกรณ์ safety อีกทีหนึ่งนะครับหน้าที่ของมันตัวนี้นะครับจะป้องกัน crash bar นะครับผมเพื่อ save มากขึ้นงบประมาณนะครับเวลาที่เกิดรถล้มรถอุบัติเหตุตัวประกับตัวนี้นะครับจะรับแทนในส่วนของตัวชุด crash bar ไปก่อนนะครับตัวนี้ให้มาเป็นของ Motowolf ซึ่งตัวนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยครับผมเมื่อล้มเป็นรอยตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยครับผม นอกจากนี้ครับถัดจากในส่วนตัวชุด crash bar นะครับมาที่ด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนตัวด้านหน้าครับผมเจ้าคันนี้นะครับให้มาในส่วนตัวชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งตัวนี้เป็นของไลออนงานมีเนียมสีดำนะครับผมเสริมความดุดันให้กับตัวรถและที่สำคัญนะครับผม save ตัวรถได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผม
SaleBike Rama2
ไล่มาดูนะครับผมในส่วนตัวออปชันเสริมของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบเดินทางขี่รถท่องเที่ยวเวลากลางคืนนะครับตัวนี้หมดปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างได้เลยครับเพราะเจ้าคันนี้นะครับติดตั้งเข้ามาครับในส่วนของตัวชุดไฟสปอตไลท์คันนี้ให้มาเต็มๆนะครับถึง4ดวงนะครับทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาบนล่างนะครับเต็มๆครบชุดที่สำคัญนะครับระบบไฟต่างๆตัวนี้ต่อผ่านฟิวส์นะครับผมมีสวิตช์ตัวควบคุมตัวนี้มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับผมหมดปัญหาเรื่องไฟช็อตไฟขาดไปได้เลยนะครับผมถัดไล่ลงมานิดนึงนะครับผมจากในส่วนของตัวชุดไฟสปอตไลท์นะครับเจ้าคันนี้นะครับติดตั้งเข้ามาครับในส่วนของตัวชุดแตรลมตัวนี้ให้มาคู่นะครับบอกเลยว่าเสียงสนั่นกันแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตบีบแตรอะไรกันนิดนึงนะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าลั่นสะใจกันแน่นอนขี่จี้ใครนะครับผมคันหน้าไม่หลบเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมไล่มาดูครับผมในส่วนตัวชุดของแต่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนตัวของแต่งด้านหลังนะครับต่อให้เจ้าคันนี้ไม่มีกล่องข้างนะครับแต่สำหรับสายเดินทางนะครับหมดปัญหาครับเพราะเจ้าคันนี้ให้มาในส่วนตัวชุดกล่องแต่งด้านหลังนะครับพร้อมกับ rack ท้ายนะครับขนาดใหญ่นะครับตัวกล่องนะครับเป็นงานพลาสติกน้ำหนักเบานะครับยึดแน่นแข็งแรงไม่ร่อนนะครับตัวกล่องเป็นของช้างนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น SS42 นะครับผมที่สำคัญนะครับบรรจุของและกันน้ำเข้าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่มาดูในส่วนของตัวไฮไลท์ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับซึ่งเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับของแต่งไฮไลท์ชิ้นแรกมาดูที่ตัวชุดโช้คหลังกันนิดนึงครับในส่วนตัวชุดโช้คหลังของเจ้าคันนี้ให้มานะครับเป็นโช้คหลังแต่งของ Öhlins ครับตรงรุ่นสำหรับ Versys 650 โดยเฉพาะตัวโช้คนะครับเป็นของแท้นะครับทางร้านเราการันตีให้และที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถปรับตั้งได้ไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวรถไล่มาดูกันนิดนึงครับในส่วนของตัวท่อครับผมเจ้าคันนี้นะครับเรียกว่าให้มาเต็มๆชุด full นะครับตรงรุ่นสำหรับ Versys นะครับตัวนี้เป็นท่อ Akrapovic แท้นะครับผมไล่มาตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อรับประกันงานแท้แน่นอนนะครับและที่สำคัญตัวท่ออันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเสียงลั่นๆขี่มันๆเร้าใจบิดแก้เหงากันได้เลยนะครับผมก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับไปชมนะครับกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์และ test ระบบไฟนะครับผมที่สำคัญไปฟังเสียงท่อ Akrapovic แท้กันว่ามันจะรั่นขี่มันเร้าใจกันขนาดไหนนะครับผม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถนะครับรวมถึงการ test ระบบไฟและเสียงท่อนะครับของเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2016 ของเราคันนี้กันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจสตาร์ทรถ test ระบบไฟกันก่อนเลย ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับผมวัดโวลต์นะครับผมรวมถึงไฟบอกตำแหน่งเกียร์ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ABS นะครับตัวนี้เมื่อออกตัวไปจะดับตามปกตินะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับสตาร์ททีเดียวติดครับในส่วนของตัวไฟพามาครับติดครบนะครับไฟสูงนะครับผมและที่สำคัญเสียงแตรครับ ลั่นๆกันเลยทีเดียวในส่วนของระบบไฟสปอตไลท์ครับผมสวิตช์อยู่ด้านซ้ายตัวนี้นะครับผมเมื่อเรากดเปิดนะครับตัวสวิตช์นะครับจะมีไฟติดขึ้นมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ ตัวรถนะครับเครื่องยนต์จบๆนะครับเครื่องเงียบเดินรอบเบาเดินนิ่งนะครับผมไม่มีสวิงไม่มีสะดุดนะครับตัวยางหน้าหลังเต็มๆจันนี้สวยครับไฟสปอตไลท์นะครับติดครบทุกดวงนะครับ ด้านหน้าไฟติดครบไฟเลี้ยวทำงานปกติลืมแจ้งไปนะครับตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับผมตัวนี้เป็นของนิโซมาครับ อันนี้ของแท้นะครับผม ให้มาเต็มๆ crash bar full ครับ มาฟังเสียงท่อกันบ้างดีกว่าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ขี่มันๆแน่นอนครับลั่นๆเล้าใจนะครับ ท่อแท้นะครับผม ของเหลวต่างๆ service ให้เรียบร้อยตัวโช้คนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ด้านหลังครับจานที่สวย ระบบไฟด้านหลังนะครับติดครบอีกเช่นกันนะครับ ตรงหลังครับ ในส่วนตัวโซ่สเตอร์นะครับใช้ได้กันอีกยาวครับ ฝั่งนี้นะครับผม ให้มาครบแต่ลมนะครับให้มา2ตัวนะครับซ้ายขวาเลย crash bar ชุด full ครับหล่อๆเลย ชิวหน้านะครับปรับตั้งใช้งานได้ปกติเลยครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับตัวนี้บอกสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวบอกรอบนะครับผม ความเร็วเลขไมล์ตัวรถนะครับผม ไฟนะครับผมชาร์จปกตินะครับ โอเคนะครับผม ในส่วนของตัวชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดควบคุมไว้ให้ด้วยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับผมก็จบลงไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2016 ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมครับของแต่งต่างๆของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านสามารถกดดูเพิ่มเติมนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเช่นเคยครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามมาด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับผมและยังมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ